ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเที่ยงวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยในเรื่องของการลงคลิปด้วยเนาะสำหรับท่านที่ถามมาพักหลังนี้ คือไม่ค่อยมีเวลาลงจริงๆนะแล้วก็ในเรื่องของการตอบแชท อ่าวันหนึ่งก็ตอบได้แค่คนสองคนเนาะ คือมันต้องทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไงพักหลังเนี่ยต้องขยันสร้างภาพเดี๋ยวเขาจะเชิญออกเนาะ <laughs> หลายท่านคงจะเข้าใจคืองานหาค่อนข้างลำบากนะพักหลังนี้อ่า แล้วก็ตอนเย็นเลิกงานมาก็ต้องไปตัดหญ้าให้วัวอ่าเนื่องจากเอาวัวมาแบกเยอะเกินไป มันก็เลยกลายเป็นเวลาหายหมดอ่าตัดมาเสร็จก็ต้องมาสับ พอให้อาหารวัวเสร็จกลับบ้าน ก็ต้องไปนั่งเล่นกับลูกอ่าเพื่อที่จะให้แม่บ้านได้ทำกับข้าวเนาะ ก็ ต้องขออภัยจริงๆ ก็สำหรับคืนนี้มาแนะนำการให้อาหารวัวอ่าในช่วงหน้าแล้ง สำหรับแนวทางของผมอ่าเป็นการเลี้ยงแบบอ่ายุคลุงตู่เนาะคนมีกินวัวก็มีกินอ่าคนไม่มีกินวัวก็อดนะต้องอยู่ให้เป็นนะครับ <laughs> ก็ มาส่วนผสมหลักอ่าเพื่อให้คลิปมันสั้นเนาะก็จะมีอันนี้รำอ่าจะมีรำตัวนี้เป็นรำหยาบนะครับ ไม่ใช่รำอ่อนรำอ่อนไม่มีตังค์ซื้อ ให้จริงถ้าให้รำอ่อนผมว่าซื้ออาหารสำเร็จรูปดีกว่าอ่าอันนี้ผมก็ ใช้เป็นสำเร็จรูปเนาะก็จะให้คนละ ประมาณหนึ่งถ้วยครับตอนเย็นอ่าไม่หนึ่งอ่ะประมาณสองถ้วยเพราะว่าถ้วยผมเล็ก ก็ตัวนี้เป็นโปรตีนสิบหกนะครับอ่าส่วนตัวนี้ ผมเพิ่งเอามาให้ก็เป็นของอ่า วัวที่ท้องใกล้คลอดแล้วอ่ามันมีตัวหนึ่งของผมใกล้คลอดแล้วก็ เป็น โปรตีนเท่าไหร่ผมไม่รู้อะน่าจะยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้น่าจะเป็นโปรตีนยี่สิบเอ็ด ก็สำหรับการผสมอาหารเนาะผมจะผสมให้ดูสักสามแบบแล้วกันที่ผมให้ประจำมันขึ้นอยู่กับเวลาเนาะอ่าก็จะมีตัวนี้อ่าตักมาเลย ให้คลิปมันสั้นๆก็อัตราผสมก็สองต่อหนึ่งนะอันนี้หนึ่ง อ่าแล้วก็ รำหยาบ อ่ารำหยาบก็กระสอบละหกสิบบาท แต่แถวอื่นผมไม่แน่ใจนะถ้าเป็นรำอ่อนของผม มันโลละสิบบาทเนี่ยอ่าอันนี้มันสิบห้าโลหกสิบบาท ก็สองต่อหนึ่งเนาะก็ใส่มาแล้ว อ่าอันนี้คือคนมีกินวัวมีกินอ่าแล้ว อันต่อไปอันนี้คือคนไม่มีจะกินนะครับ อ่าคนไม่มีจะกินก็ เน้นหนักอย่างเดียวแค่นี้แหละครับ ใช้แค่รำหยาบนะครับ อ่าคนอดอยากแล้วตอนนี้ ไม่มีเงินซื้ออาหาร ก็ใส่สักสามแล้วกันอ่า อ่าประมาณนี้ อันนี้คือไม่มีอะไรเป็นส่วนผสมเลยนะครับ ใช้แค่รำอย่างเดียว เราจะผสมเกลือให้มันนิดหน่อยอ่า อันนี้ก็จะคนไม่มีกินเหมือนกันอ่าแต่เราจะผสมน้ำเข้าไป อันเมื่อกี้เราไม่ได้ผสมน้ำ ก็ไม่ไอ้นี้นะ คือวัวไม่ได้กินแบบนี้ทุกตัวอ่าของผมมันจะมีตัวหนึ่งที่ต้องให้เป็นอาหารเม็ด ก็นี่ครับ อ่า คือมันไม่กินดำ อ่า มีตัวหนึ่ง ไม่กินดำ ไม่กินอาหารข้น พี่แกกินอาหารเม็ดอย่างเดียว ก็ประมาณนี้เนาะ สักสามอย่างแล้วกัน อ่า อันนี้ดำล้วนๆ ดำล้วนๆ อันนี้ผสมนะ ก็กากน้ำตาลเราก็ไม่ใช้ครับ เพราะว่าคนไม่มีกิน อ่า หรือว่าท่านจะใช้ก็ก็ได้ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปผสมกัน เราจะใส่ไข่ ใส่เกลือ อ่า โอเคครับ ก็จะมีเกลือ อ่า เกลือนิดหน่อยในการผสม คือมันต้องคลำหาแบบในเรื่องของการกินของวัวบางตัวนะครับ เหมือนของผม คือยังไงอ่ะ มันมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่กินแค่อาหารเม็ด แล้วก็ยี่ห้อที่ผมให้ดูเมื่อกี้เท่านั้น ยี่ห้ออื่นไม่กินเลยนะครับ อ่า เราต้องแบบ ลองผิดลองถูกอันนี้ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ ใส่เกลือแค่นี้ อ่า ประมาณนี้ก็เอาให้เลยนะ คือตอนนี้เวลาน้อยด้วย อาหารตอนเย็นเวลาน้อย <laughs> อ่ะ มาดูกัน วัวเขาจะกินไหม ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ มีแค่เกลือ ไม่ได้ใส่น้ำด้วย กินไหมครับ อ่า ก็อร่อยครับ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็เป็นไอ้ตัวนี้ อ่า รีมิก เอาใครเอามาไว้ตากแดดเนี่ย ต้องใส่พ่อผมจะมา ก็ตัวนี้มันเป็นไอ้ ประมาณว่า เร่งให้วัวเป็นสัตว์เป็นอะไรไวแบบนี้ครับ เจ้ารีมิกตัวนี้ก็ใช้หนึ่งช้อนกินข้าว อ่า หลายท่านก็คงจะรู้จักเนาะ ดูครับ ก็กินได้ คือบางตัวจะไม่มีปัญหา อ่า ส่วนน้อยจะมีปัญหาก็ของผมมีตัวเดียว อาหารข้นไม่กิน อาหารเม็ด กินแค่ยี่ห้อเดียว ยี่ห้ออะไร เมื่อกี้ที่ผมให้ดู อ่า ลืมแล้ว <laughs> ก็เพิ่งซื้อมากระสอบเมื่อกี้ที่มันกินก่อนหน้านี้ซื้อมาประมาณ ห้าหก กระสอบ แบบ ห้าหก ยี่ห้อแล้ว คือมันไม่กินนะครับ ยังไงมันก็ไม่กินแบบไม่ให้อาหาร ไม่ให้ ไม่ใช่ไม่ให้อาหาร ไม่ให้ฟาง ไม่ให้หญ้าสองวัน สามวัน อ่า มันก็ไม่กินจนแห้ง จนผมแบบ ยอม <laughs> ยอมมันก็เลย ไปได้ยี่ห้อนี้ อ่า ที่ ท่านอาจารย์ผม เขาแนะนำมา ผมก็เลยลองเอามาให้กิน มันก็เลยกิน อ่า คือจะกินเฉพาะแบบเม็ด อ่า แบบข้นไม่กิน นี่ประมาณนี้ แล้วตัวต่อไป อันนี้มันกินอยู่แล้วแหละ อ่า อันนี้เป็นแบบผสมนะ โอเค ก็ จะเลี้ยงแบบนี้ <laughs> ของผม โน่นอยู่โน่น คือจะเน้นผูก ผูกแค่ครั้งเดียวเนาะ จะผูกอยู่ตามทุ่งนาเป็นหลัก นี่ครับ ก็ไม่มีปัญหา มันมีปัญหาอยู่แค่ตัวเดียว ก็อร่อยครับ มาดูถ้ามีเวลาหน่อย แบบวัวไม่ค่อยอยากกินน้ำอะไรแบบเนี้ย อ่า ท่านก็ใส่น้ำผสมกับ อาหาร โอเค ก็เป็นครุนี้ อันนี้มีแค่รำนะครับ ครุนี้ ก็เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน บางทีตอนเย็นเวลาเราน้อย ปุ๊บ มันก็ไม่มีเวลาที่จะมาใส่น้ำนะ แบบต้องรีบกลับบ้าน โอเค ก็คลุกหน่อย หรือว่าจะใส่กากน้ำตาลด้วยก็ได้ แล้วแต่งบของท่านนะ มีงบก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ อ่า ต้องเลี้ยงเหมือนนักรบครับ เอ้ย ตก น้ำนี่ก็ออกน้อยมากเลย ต้องใส่จะหมดถังแล้วแหละ คือตัวนี้มันยังไง มันไม่ค่อยกินน้ำครับตัวนี้ เราก็จะผสมแบบนี้ให้ แต่เหมือนวันหนึ่งน้ำแค่ถังสีเนี่ย ยังไม่หมดเลยครับ อ่า มันก็จะลดต่ำกว่านี้นิดนึง ในหนึ่งวัน คือผมเคยลองใส่เกลือให้มันกินแล้วนะ มันก็เหมือนเดิมครับ มันว่าเขาไม่ได้เขาแห้ง ก็ประมาณนี้ครับ นี่ ก็คลุกเคล้านิดหนึ่ง โอเค แล้วก็ใส่ให้ ลองดูครับ อร่อยครับ คือถ้าให้แบบเนี้ย มันเหมือนกับจะกินได้ไวกว่าเร็วกว่านะ แต่บางทีก็เวลามีจำกัดเนาะ ก็คือตักใส่ตักใส่แล้วก็กลับบ้าน <laughs> โอเคครับ พี่แกอิ่มหรือเปล่า คือเมื่อเช้าผมเทเนเปียบด หมักอ่ะ อ่า เนเปียหมักไปหนึ่งกระสอบ ให้กินตัวเดียวได้หนึ่งกระสอบ <laughs> เหมือนพี่แกจะอิ่มอะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการให้อาหารวัวในช่วงหน้าแล้ง ก็จะให้แค่ตอนเย็นนะครับ อ่า ลองมาดูตัวนี้ ก็ยังกินโอเคอยู่นะครับ ข้อเสียของการให้แบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหม ตกเรี่ยราดเต็มเลย แต่เขาก็เลียนะครับ เนี่ย เขาก็เลียอยู่ คือให้แบบน้ำค่อนข้างที่จะโอเคกว่า แต่บางทีเวลาน้อยจริงๆ เราก็ต้องแบบนี้นะครับ เพื่อความเร็ว <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้คุยกันยาวเลย